ดาบังนี่บังกันนะ
ผีบ่ขามาบ่เหยียบหางบ่เสียบ400แน่นอนนะครับ
เลยนะแต่บอกว่าผีบ่ขามาบ่เหยียบ กับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับทีมงานดิวเทวดานะครับ
ขอทีมงาน น้องจอยเบิกฟ้า ดิวเทวดา จงโชคดี
คุณทำได้ไหมดิวเทวดา
2 1 ไป เลข400
ดันไปลูกดันไป
ติดฐานนางฐานได้ ดีนะครับ
แน่นอนมากๆนะครับกับการเดินทางของทีมงานดิวเทวดานะครับ ที่ลี่เลยนะครับ
มากหน่อยสำหรับเบื้องกันไป
ยอด การเดินทางนะครับกับทีมงานดิวเทวดา
ถ้าบนนุ่งบ่เป็นของแท้ มือน้ำ
โยก
จากดิวเทวดา
ติดเรียบร้อยนะครับ พี่น้องมาลุ้นกันกับทีมงานดิวเทวดานะครับกับทีมงานเท
หลังจาก
นะครับ
นอนเป่าหู ตอนนี้นั่งเป่าโต๊ะแล้ว
แน่นอนมากๆนะครับ
เนียนโพด
แยกแค่หน่อยบอกกับพี่น้องว่าบางนี่เป็นไงดิวเทวดา
เอาแต่มาแต่หมานครับ
อยากจะส่งแต่หมานองศานี่ระดับนี้ถือว่าองศาถนัดไว้
เทวดาเป็นผู้
โอเคอยู่ครับ
โอเคนะครับขอให้ทีมงานดิวเทวดาเทพไก่น้อยโชคดีโชคหมานกันได้กันนะครับ พี่น้องลุ้นกับดิวเทวดานะครับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับกับเทพไก่น้อยนะครับ พี่น้องลุ้นกันกับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับกับทีมงานดิวเทวดานะครับ มากหน่อยสำใด ต้องติดตามหมานหรือบ่หมานนะครับเบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะครับ กับทีมงานดิวเทวดานะครับ
เบาบาง แต่ก็ยังมีติดออกจาก หัวนะครับหอมหอมลงลงมาเรื่อย
มากหน่อยสำใดต้องติดตามนะครับดิวเทวดา พี่น้องเบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะครับกับทีมงาน ดิวเทวดานะครับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับ
กันไป
มากหน่อยสำใดต้องติดตาม
เอาตำแหน่งเป็นฝ่าเป็นพื้นเดียวนะครับพี่น้อง ยังไม่มีจุดที่สิบอกพี่บอกน้องสังเกตไปนะครับ
ไปลุ้นกันไปนะครับพี่น้องในสนามก็ลุ้นกับทีมงานดิวเทวดาแบบใจจดใจจ่อละนะครับ
ตามหา
หมานหรือบ่หมานมากหน่อยสำเร็จต้องติดตามนะครับทีมงานดิวเทวดานะครับ
ใส่ขวานะครับ สลับไปมาจังหวะซ่านะครับตอนนี้ยังใส่หัวเป็นตัวเดินเบาๆ
10คะแนนผ่านไป
270คะแนนผ่านแล้วนะครับลุ้นกับทีมงานดิวเทวดานะครับ
ภาพ
กับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับ
ตะเข็บด้านขวามือแหลมๆ
เลขกำกับเท่าใดไอ้เลขกำกับเท่าใด
ประมาณ2-3 วา
50 400ครับเลขกำกับ350ราก400นะครับดิวเทวดา ลุ้นกันไปนะครับมากหน่อยสำเร็จต้องติดตาม
คนนี้นะพี่น้องเป็นช่วง เลยก็มาจากวังว่าง
หัวด้านขวา
300กับ10คะแนนผ่านแล้วนะครับเอาเรดาร์เต็มวิเคราะห์ ดิวเทวดาบังนี่บังกันนะ
ผีบ่ขามาบ่เหยียบหางบ่เสียบ400แน่นอน
เรดาร์เต็มบอกว่าผีบ่ขามาบ่เหยียบ
ไปเลยไปเลยท่านเด้อ
400แน่นอนนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไปนะครับ
กระเทียบปากขาวพี่น้อง ก้อนโซ่โง่นี่พี่น้องก้อนกลาง
ลุ้นกันแบบระทึกลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อละนะครับกับบั้งไฟดิวเทวดาบังนี้นะครับ พี่น้องในสนามกะเงียบกิ๊บไปเลยนะครับ ลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อนะครับ
หางด้านขวา350คะแนนผ่านไป
300กับ50ผ่านแล้วนะครับ เกือบได้แล้วนะครับ
คอยอยู่คอยเคลื่อนตัวลงมาเรื่อยๆทุกท่านเด้อดีขวางดีนะครับ
เกิบของดิวเทวดานั้นดึกทีมเขาป้าแล้วนะครับ เกิบนั่น บัดนี้ล่อเปิดหมวกนะครับ
กับตอนนี้กำลังอีก70จากลงมาอีก50 60กับเบิ้งเลข20 30นะ เบิ่งกันไปครับ
กับเลขกำกับของดิวเทวดานั่น50 400นั่นก็คือ เต้นความแล้วนะครับเต้นความแล้ว
กำลังเลข90
มาลุ้นกับรางวัล1,500,000นะครับ
เลข9เลข20นะครับ
เบิ่งกันไปนะครับ รอเหล็กสุดท้ายจากทีมงานศูนย์จับเวลากับบั้งไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับทีมงานดิวเทวดานะครับ
นะ10คะแนนผ่านไป
400กับ10คะแนนผ่านแล้วนะครับ
ครับผมใบใจ คอยโยกคอยเคลื่อนนะครับ ตามลงมา เป็น420
420 คะแนนนะครับ 420 คะแนนดิวเทวดาแน่นอนมากๆนะครับ